มีคนเคยถามเราว่า เป็นมัณฑนากรน่ะ ทำไมถึงซ่อมเครื่องกลึงได้ เราก็ไม่รู้จะตอบว่าไงนะ เราอ่ะเป็นนักออกแบบที่ชอบเขียนรูป เราชอบเขียนรูปที่มันเหมือนจริงมากๆ เขียนแบบเนี้ยบสุดๆ ประมาณเขาเรียกว่าเป็นงานแอร์บรัช ประมาณนั้นเลย เราก็เลยกลายเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดของงานมากๆคนหนึ่ง เราเคยเป็น interior นะ เป็นผู้รับเหมา แล้ววันหนึ่งเราก็อยากเป็นพ่อค้า เราอยากขายของ แต่เราคิดว่า ต้องเป็นของที่เราทำกับมือขึ้นมาเอง นิสัยเดิมๆของเราอ่ะ มันก็เลยแฝงอยู่ในงานของเราโดยปริยาย และพอเครื่องมือตัวใดตัวหนึ่งของเราเสีย เราก็อดไม่ได้ที่จะต้องรื้อมันออกมา ศึกษาเรียนรู้มัน และจัดการให้มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม เรามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งบนโลกใบนี้ทำได้ เราเองก็มีโอกาสทำได้เช่นกัน ถ้าโฟกัสกับมันมากพอ และในทางกลับกัน ถ้าเราทำได้ ใครๆก็น่าจะทำได้เช่นกัน